ขอเริ่มต้นประเด็นร้อนด้วยเรื่องที่ฟังแล้วสบายใจครับเมื่อสักครู่นี้ครับ หนุ่มเมียแปดนะครับเบ้ยนะครับผม <laughs> อยู่กันแบบครอบครัวครับรู้รักสามัคคียิ่งกว่าคนไทยด้วยกันเองครับ ขณะขุนแผนนี่ครับนางวันทองนี่อย่างสถานนะฮะนี่คนนี้ครับดู แม่ยิ้มเปื่อยๆเลยนะครับบุ้ยเมียเราแต่ละคนนะครับมีแต่ผู้งามๆนะ <laughs> นะฮะอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับโอ้โห แล้วไทยรัฐเขาเออแล้ว Daily News นี่เขาไปรู้มาได้ยังไงนะฮะแม่อ้าวเราเริ่มต้นจากข่าวที่ฟังแล้วสบายใจครับวันนี้วันพฤหัสนะครับ ขุนแผนยังสถานครับองค์ดำโสรสหนุ่มเมียแปดแถมอยู่กันแบบครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันครับผมขนาดนั้นเลยนะครับ นะฮะ กลายเป็นคลิปที่เป็นไวรัลครับ ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกของออนไลน์อย่างมากสำหรับการสัมภาษณ์ผ่านรายการชำแหละโซเชียล Episode สองครับเอ่อ Episode สี่ของบอลเชิญยิ้มนักแสดงตลกคนดังที่ได้มีการเชิญอาจารย์องค์ดำโสรสมาพูดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวหลังเปิดตัวว่ามีภรรยาที่เขาเรียกว่ามเหสีครับบุ้ยครับถึงแปดคนครับโดยในรายการบางช่วงบางตอนนี่อาจารย์องค์ดำได้มีการแนะนำภรรยาของตนเองทั้งแปดคนโดยเล่าว่าคนแรกนี่ชื่อสไปร์น่า เป็นคนที่ซ่าเหมือนกับสไปร์เกิร์ลนะฮะชื่อสไปร์ครับเป็นคนมีสีครับศรีสะเกษ เจอกันในงานแต่งนะฮะเจอกันในงานแต่งไม่รู้ว่างานแต่งของเพื่อนหรือว่าของใครนะฮะคนที่สองนี่คือน้องแอลเฮ้ยครับน้องแอล คนนี้อยู่ที่กำแพงแสนเจอที่ตลาดขายของครับ คนที่สามนี่น้องแนนครับคนนครปฐมเจอกันที่โรงพยาบาล แสดงว่าแกไปไหนนี่แกเจอเมียตลอดเลยนะครับไปงานแต่งก็เจอเมียไปตลาดขายของก็เจอเมียไปนครปฐมก็เจอเนื้อคู่นะฮะไปโรงพยาบาลก็เจอเนื้อคู่ครับคนที่สี่นี่น้องมะปรางครับ คนสงขลาครับรู้จักทาง ไอ จี ก็คือ Instagram ครับ คนที่ห้าน้องแพรรี่คนนี้เป็นจังหวัดเกินร้อยร้อยเอ็ดรู้จักทาง Facebook ครับคนที่หกนี่น้องหมวยครับเจอกันที่ TikTok บุ้ยทั้ง ไอ จี ทั้ง TikTok ครับนะฮะ ทั้ง Facebook คนที่เจ็ดนี้น้องฟิล์มนะครับเจอกันที่วัดตอนที่เขามาทำบุญไหว้พระกับแม่ที่องค์พระปฐมเจดีย์และก็คนที่แปดครับน้องมาน้องมายครับเจอกันที่พัทยาตอนนี้ไปเที่ยวกับภรรยาสี่คนครับหลังจากที่องค์ดำแนะนำเรื่องราวไปแล้วหลายคนก็ยิ่งสนใจและก็พากันมาดูคลิปนี้อย่างหนักครับจนวันเดียวนี้ทะลุไปหนึ่งล้านครั้งไปแล้วครับขนาดนั้นเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดู <laughs> ไปไปดูภาพนะครับแม่นี่ฮะ ตอนนี้แนะนำเมีย แปดคนนะฮะนี่นี่ฮะ นี่ โอ้โหสักลายกำกาเลยครับผมลายเต็มตัวนะฮะ เมียแต่ละคนนี่สเปคเดียวกันเลยนะครับก็คือสเปคนี่ผมยาวขาวหมวยเลยครับผมนะฮะ ทางนี้ ต่อมาช่วงกลางของรายการครับภรรยาคนแรกคือคุณสไปซ์ครับ คุณสไปซ์ได้เล่าเรื่องราวความรักครั้งนี้ว่าบอกเขาตรงๆว่าเขามีคนนี้นะ คุยคนนี้นะเราก็แค่ถามว่า เป็นยังไงโอเคไหมโอเคกับเราไหมโอเคกับครอบครัวเราไหมเพราะว่าต่างก็เป็นห่วงกลัวว่าจะเจอคนไม่จริงใจมาหลอกสามีหรือเปล่าบุ้ยครับผมห่วงสามีด้วยกลัวโดนหลอกครับ นอกนั้นไม่มีอะไรเพราะว่าเราอยู่กันด้วยใจครับพอวันที่เขาเอาเข้าบ้านก็เรียกมาคุยถามว่าชื่ออะไรมาจากไหนแน่ในฐานะเป็นมเหสีนะครับในฐานะที่เป็นเมียใหญ่ครับถามน้องคนต่อมาว่าบ้านอยู่ที่ไหนครับ <laughs> โอ้ยเนาะ ต่อมาน้องแอลนะน้องแอลนี่เล่าว่าเอาจริงๆนะคะตอนที่เขามาบ้านครั้งแรกนี่พี่สไปก็จะถามว่าชื่ออะไรมาจากไหนและก็แน่ใจไม่ว่าจะอยู่ได้ก็ยอมรับว่าตนเองแพ้เสน่ห์ของอาจารย์องค์ดำแพ้สายตาเวลาเขามองมาและก็เวลาที่เขายิ้มครับอ่าไปดูสายตานะฮะไปดูสายตาที่ อาจารย์เออ เขาบอกว่าแพ้ตอนที่เขามองมาแล้วก็ยิ้มครับนะไปดูสายตานะฮะไปดูซิว่าสายตาเวลายิ้มเป็นยังไงฮะ นี่นี่ฮะยิ้มแล้วมีเสน่ห์นะครับ ยิ้มแล้วมีเสน่ห์นี่ทำให้น้องแอลนี่หลงไหลได้ปลื้มเลยนะครับนะฮะ จากนั้นก็มาถึงคิวของทางด้านน้องแนนทีนี้ครับ น้องแนนบอกว่าหนูยอมรับว่าตอนแรกที่เข้ามานั้นแวบแรกก็กลัวเข้ามาก็สวัสดีพี่ๆแล้วก็แนะนำตัวซึ่งยอมรับว่าก่อนเข้ามาก็มีอะไรกันก่อนมาแล้วนะครับกับสามีนะครับกับพี่องค์ดำเขานะครับเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่น นะฮะ ดูแลครอบครัวได้ดูแลเราได้ เมื่อมีเขาเหมือนมาเติมเต็มบุ้ยครับผมมาเติมเต็มเราเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมน่าแสดงว่าแต่ก่อนนี้อาจจะดีเหมือนกันแต่ว่าดีน้อยอยู่พอมาเจอองค์ดำนี่ปรากฏว่าเติมเต็มให้ดีมากขึ้นครับ ในขณะที่น้องมะปรางทีนี้ครับ <laughs> น้องมะปรางว่าหนูนะเอาจริงๆแล้วก็บอกเช่นกันว่าตอนแรกก็กลัวค่ะแต่ก็สังเกตและก็เรียนรู้เอาว่าเขาอยู่กันยังไงไม่รู้อะไรก็ปรึกษาพี่ๆถามพี่ๆแล้วสามีก็คอยคอยบอกคอยสอนโดยตลอดนะครับนะฮะเทรนนิ่งโดยตลอด อยู่กับครอบครัวนี้มาแล้วสองปียอมรับว่า hap และก็ปี้ด้วยค่ะงั้นครับผมโอ้โห happy เลยครับทั้ง hap ทั้งปี้เลยนะครับขนาดนั้นเลยนะฮะอือหื น้องมะปรางว่านะครับ สำหรับน้องแพรรี่ทีนี้ครับนะฮะน้องแพรรี่อาจารย์องค์ดำบอกว่าตอนแรกคนนี้กลัวหลอนจะกลับบ้านอย่างเดียวซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าทีแรกไม่ได้ตั้งใจตอนนั้นมาหาเพื่อนที่ศาลายานะครับสามีก็มารับเข้าบ้านเลยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจยอมอยู่ทั้งๆที่รู้ว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วหลายคนก็เพราะคำคำพูดของสามีและก็การกระทำที่ทำให้มั่นใจในตัวเขาว่าเราสามารถฝากผีฝากไข้เอาไว้ได้ครับเพราะยอมรับว่าหนูเคยเป็นคนที่เคยเกเรมาก่อนแน่เป็นคนเกเรตอนนี้กลับเนื้อกลับตัวเมื่อมาอยู่กับองค์ดำแล้วนะครับ ถัดมาน้องหมวยครับ น้องหมวยบอกว่าหนูอ่ะไม่กลัวว่าจะได้รับความรักน้อยกว่าคนอื่นเมื่อย้อนไปตอนแรกที่เข้ามายอมรับว่ากลัวและก็เกรงใจผู้พี่ๆแต่ก็เคารพพี่ๆทุกคนมีอะไรก็ปรึกษาอะไรที่ทำผิดก็ยินดีให้พี่ๆเขาสอนไม่เคยอึดอัดหาเรือแต่ประการใดเหมือนอยู่กับพี่แท้ๆสนุกค่ะได้ความรักและก็อบอุ่นมากๆเลยอือครับ ในขณะที่น้องฟิล์มทีนี้ครับบอกว่าก่อนที่องค์ดำจะพาเข้าบ้านก็ถามหนูว่าหนูพร้อมไหมที่จะเข้าไปเจอพี่ๆซึ่งพี่ๆเขาก็รู้แล้วโดยพี่สไปซ์และก็พี่แอลก็โทรมาก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ทำให้ตัดสินใจได้ เพราะเขาบอกว่าเขาอยู่กันแบบครอบครัวอยู่แบบพี่แบบน้องเราก็เลยโอเคนะครับ มาถึงภรรยาคนที่แปดครับนะฮะภรรยาคนที่แปดนี่ก็คือน้องหมายนะฮะนี่ฮะภรรยาแปดคนนะฮะ ภรรยาแปดคน น้องหมายบอกว่าสาเหตุที่ยอมเป็นภรรยาคนที่แปดเพราะหนูชอบการอยู่กับเพื่อนมาอยู่แบบนี้เป็นครอบครัวเหมือนอยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่สนุกดีค่ะนี่หนูเป็นคนที่รักสนุกนั่งลุกสบายเหมือนกันครับงานนี้เรียกว่าหลังจากที่มีการลงคลิปไปนะฮะแฟนๆก็พากันฮือฮาครับและก็เข้ามาคอมเมนต์ หลากหลายมุมมองครับใน YouTube ของหนุ่มบอลรัวๆบางก็บอกว่าหนุ่มบอลอยากได้บ้างใช่ไหมล่ะนะครับถึงเชิญมาออกอากาศนะครับผมแน่ส่งสายตาส่งซิกด้วยนะครับอือหือนะครับนี่ฮะอยู่กันแบบครอบครัวครับภรรยาแปดคนนะฮะ แปดคนนี้ก็มีไล่ไปตั้งแต่คนแรกนี่คือน้องสไปซ์นะฮะนะฮะคนที่คนแรกคือน้องสไปซ์คนที่สอง คนที่สองนี้คือน้องแอลนะครับคนที่สามน้องแนนคนที่สี่น้องมะปรางคนที่ห้าน้องแพรรี่นะฮะ คนที่หกน้องหมวยคนที่เจ็ดน้องฟิล์มและก็คนที่แปดน้องหมายครับเจอกันที่พัทยาครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ ที่บอกว่า <laughs> อ่า อ่ะนี่ก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะครับ แต่ว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วนี่คือ วาสนาผูกพันต่อกันนี่คือมากคนก็อย่างว่านะถ้าเผื่อไม่มีศิลปะไม่มีชั้นเชิงนี่ยากที่จะประสบความสำเร็จเพียงแค่คนเดียวนี่ก็เลี้ยงให้สามารถที่จะเลี้ยงดูได้นะครับนี่ยังไม่พูดถึงลูกที่จะตามมาแปดคนนะครับและก็รวมทั้ง การทำมาหากินทำการหาเงินที่จะมาเลี้ยงครอบครัวถามว่าคนเดียวนี้เราเลี้ยงได้ไหมนะครับ และก็จะมีการจัดสรรปันส่วนสัปดาห์หนึ่งก็มีเจ็ด เจ็ดวันอันนี้แปดคนนะครับจะบริหารจัดการอย่างไรเพียงแค่คิดก็กลุ้มแล้วครับผมนะฮะและขณะเดียวกันถามว่าภรรยาแปดคนจะรักเท่ากันไหมและก็จะมีปัญหาตามมาหรือไม่ถึงแม้บอกว่าจะยวนแบบพี่แบบน้องนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับสามีก็คงจะรู้ว่าแต่ละคนนี่คือรักมากน้อยแค่ไหนก็คงจะแตกต่างกันนะครับ ก็พูดง่ายๆคือฟังฟังเอาเพลินได้นะครับแต่อย่ามายึดถือเอาเป็นตัวอย่างอย่างจริงจังเพราะว่าโดยลักษณะและสังคมไทยเราก็เป็นสังคมที่อยู่กันผัวเดียวเมียเดียวนะครับผม และถึงขนาดนั้นเราก็ยังคงมีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออยู่กันแปดคนนี่อาจจะวุ่นวายนะครับและก็ยิ่งยิ่งอยู่ในครอบครัวเดียวกันด้วยและถ้าเผื่อมีลูกออกมานี่จะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวของผู้ชายคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปยึดถือเอาเป็นตัวอย่างนะฮะนะแต่ว่าถ้าเผื่อบังเอิญว่ามีครอบครัวใหญ่ขนาดนี้ครับเวลาซื้อบ้านก็ต้องหาบ้านที่เหมาะสมนะ นะฮะอาจจะต้องซื้อกันเป็นคุ้มทั้งคุ้มเลยนะครับไปที่นี่ฮะเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพร้าทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นบ้านคุณภาพตอกเสาเข็มทุกหลังครับวงกบประตูใช้ไม้แคน และขณะเดียวกันภายในโครงการก็มีสนามเด็กเล่นศูนย์สุขภาพสปอร์ตคลับนะครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อท่านต้องการเข้าไปดูตัวอย่างของโครงการนะครับโทรหาคุณสุนันท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำผราครับ ฝากไปถึงผู้สูงอายุที่ฟังรายการนี้นะครับแล้วก็มีปัญหาเวลาที่เราอาบน้ำในหน้าหนาวนะครับเราก็จะเจอปัญหาว่าผิวแห้ง หนังศีรษะแห้งครับพอผิวแห้งก็เป็นขุย พอหนังศีรษะแห้งก็มีรังแคได้ง่ายครับ บางคนก็ใช้โลชั่นเข้ามาช่วยนะฮะทำให้ผิวดูดีขึ้น และก็หนังศีรษะก็ใช้ครีมนวดนะครับก็จะทำให้ลดรังแคหรือว่าใช้แชมพูที่ลดรังแคครับช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ ผมเองมีประสบการณ์มานะครับตอนนี้ผมใช้เซรั่มครับดุสิตาครับ เป็นเซรั่มที่ดูแลเรื่องผิวได้เป็นอย่างดีทั้งผิวหน้าผิวกายและก็ เส้นผมด้วยครับ หน้าใสครับซึมซับได้เร็วเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า วินาทีครับ ผิวเนียนนุ่มครับอิ่มฟูผิวอิ่มน้ำครับและก็ทำให้หน้าใสขึ้นริ้วรอยตามหาง ตามหางตานะฮะที่ตีนกานี่ครับก็ค่อยๆลดลงหรือว่าเวลาที่เรายิ้มนี่มันจะมีรอยเหี่ยวย่นนะครับอายุมากขึ้นอันนี้ก็สามารถช่วยได้โดยเฉพาะเวลาปะแป้งนะครับเนื้อเนียนเชียวครับ ส่วนเซรั่มผมนะครับ ผมเองก็เวลาที่สระผมเสร็จผมก็ใช้เซรั่มนี่ หยอดใส่ฝ่ามือแล้วก็ขยี้ขยี้นะครับแล้วก็ลูบเส้นผมนะครับทั่วศีรษะครับทำอย่างนี้ทุกครั้งไปปรากฏว่าผิวหนังศีรษะเรานี้จะเนียนครับแล้วก็ทำให้ผมนี่นุ่มเนียนเป็นธรรมชาติครับหวีได้ง่ายรักษาทรงได้ดีครับแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะด้วยไม่มีกลิ่นด้วยครับเพราะว่าเขาสกัดจากงาเป็นการบอกลาทุกผิวเลยครับมีทั้งเซรั่มที่เป็นผิวหน้าผิวกายแล้วก็เซรั่มผมรวมทั้งโฟมล้างหน้าและก็ครีมกันแดดนะครับ เป็นการสกัดจากธรรมชาติแบบสกัดเย็นครับ ไม่มีสารเคมีไม่ระคายเคืองแม้แม้แต่คนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนท่านสามารถที่จะซื้อดุสิตาเซรั่มได้นะครับที่ร้านสบายดีช็อปตรงข้ามกับโรงเรียนสีทองวิไลใกล้กับสี่แยกตี ข้าวต้มตีอำนวยโชคครับไปได้เลยนะครับสบายดีช็อปครับ